ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเวิร์กช็อปแรกนะครับเวิร์กช็อปหนึ่งนะครับอ่าก็เป็นเวิร์กช็อปอ่าของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราจะอัปเดตการเขียน WordPress ใหม่นะครับ โดยคลิปนี้ครับเราจะสอนเขียน WordPress โดยใช้อ่าวิธีแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ทำเสร็จภายในแป๊บเดียวนะครับ ก็จะเป็นการเขียนเว็บแบบหน้าเดียวนะครับ ก็เป็นแบบ landing page นะครับ หรือว่าเป็นแบบอ่า sale page นะครับ ก็คือหน้าเดียวจบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องมือก่อนนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องมีไฟล์ WordPress ก่อนนะครับ นี่ไฟล์ WordPress นะครับ แล้วก็ติดตั้ง XAMPP อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะ copy ไฟล์ WordPress นะครับ ที่แตกไฟล์แล้วนะ ต้องแตกไฟล์ก่อนนะนะครับ แตกไฟล์แล้ว copy ไฟล์ WordPress นะครับ พอเรา copy แล้วเนี่ย เราก็จะไปวางที่ XAMPP ครับนะครับ ไปที่ XAMPP แล้วก็ไปที่ htdocs นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางครับ ตอนนี้เราก็รอวางไฟล์ WordPress นะครับ คราวนี้เราก็มีไฟล์ตัว Workshop นะครับ ก็จะมีแบนเนอร์ครับ เราจะทำเว็บเป็น Pool Villa นะครับ เป็นแบบ Pool Villa นะครับ ก็จะมีแบนเนอร์ครับ มีตัว House หรือตัวบ้านพักนะครับ มีโลโก้หนึ่งอันครับ แล้วก็มีห้อง meeting สามอันนะครับ โอเค ตอนนี้ไฟล์ WordPress เนี่ยก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ผมเปลี่ยนชื่อเป็น Workshop หนึ่งแล้วกันนะครับ ต่อมาก็เรามาติดตั้งตัว WordPress กันก่อนนะครับ ให้เราเข้าตัว XAMPP คอนอ่าตัว XAMPP นะครับ เราต้องกด Start XAMPP นะให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็พิมพ์ตัวเข้ามานะครับ เป็นตัว XAMPP Dashboard นะครับ แล้วก็เข้า PHP Admin เพื่อสร้างฐานข้อมูลนะครับ ก็กดไปที่คำว่า Database เลือกเอ่อ Workshop หนึ่งแล้วกันนะครับ ต่อมาครับเราก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล เราก็จะพิมพ์ตามนี้ครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง slash workshop หนึ่งนะโอเคนะครับ workshop หนึ่งก็ให้เราตั้งชื่อตามโฟลเดอร์นะครับ WordPress ที่เราวางไว้ที่ htdocs นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ ยู อาร์ แอล ก็เป็นชื่อนั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ติดตั้งครับ สมมติว่าติดตั้งเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ กด continue เสร็จแล้วก็กด let's go ให้เราตั้งชื่อ database ครับ database ก็คือชื่อที่เราตั้งไปเมื่อกี้ครับ ก็คือ workshop หนึ่งนะครับนะครับ ตรงนี้ครับ ตรง PHP MyAdmin Username ครับก็คือ root นะครับ password ไม่มีนะครับ เว้นว่างเปล่าไว้ แล้วกด submit แล้วกด run the run the installation เสร็จแล้วกด site title นะครับ เช่น อ่า บ้าน บ้านครู บ้านวิลล่ากันอ่ะ จบเลย เสร็จแล้ว username อาจจะเป็นคำว่า admin นะครับ แล้ว password ก็ หนึ่ง สอง สาม กด confirm password แล้วก็ตั้งอีเมลง่ายๆครับ หนึ่ง at หนึ่ง dot com แล้วกด install WordPress พอเสร็จแล้วเนี่ยก็กด login เข้ามาครับ ก็ login หลังบ้านนะครับ ตัว WordPress เนี่ยเราก็รู้กันอยู่นะครับว่าต้องทำงานทั้งหน้าบ้านก็แล้วก็หลังบ้านนะครับ วิธีเข้าหน้าบ้านก็ไปที่คำว่าตัวรูปบ้านตรงนี้ครับ แล้วก็กด Control ค้างไว้ครับ คลิกหนึ่งครั้งก็จะขึ้นคำว่า Visit Site แล้วจะเป็นหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านเราก็คือ หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง slash workshop หนึ่ง หรือว่าตามชื่อโฟลเดอร์ที่เราตั้งนะครับ ส่วนหลังบ้านเนี่ยจะตามด้วยคำว่า ดับเบิลยู พี admin โอเคนะครับ ตามนั้น ต่อมาเนี่ยให้เรามาที่ Appearance นะครับ ไปที่ธีม ธีมที่เราจะใช้กันนะครับ พูดง่ายตอนนี้เราจะใช้แทบจะเป็นทีมนี้ทีมเดียวเลยครับ ก็คือทีมชื่อว่า Hello กด install ครับ พอเรา install เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่า activate พอเรากด activate เรียบร้อยแล้วเนี่ย เจ้าตัวธีมที่ชื่อว่า Hello เนี่ย มันจะทำงานคู่กับปลั๊กอินอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็น Page Builder นะครับ ที่ชื่อว่า Elementor นะครับ ให้เรากด install Elementor เมื่อเรากด install Elementor เรียบร้อยนะครับ ให้เรากด activate plugin ครับ พอเรา activate plugin เสร็จแล้วเนี่ย เขาจะให้เราต่อกับ account นะครับ แต่เราก็อาจจะใช้ตัวฟรีนะครับ กดกากบาททิ้งไปเลย ไปที่หน้าบ้านครับ กด refresh หนึ่งครั้ง ตอนนี้ธีมที่เราได้ใช้แล้วเนี่ย ก็คือธีมชื่อว่า Hello นะครับ Hello เนี่ยจะเป็นธีมเปล่าๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ว่างเปล่านะครับ ไม่ได้ตกแต่งนะครับ เราต้องมาตกแต่งเอง ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราไปที่เพจ นะครับ แล้วกด add new page พอเรากด add new page แล้วเนี่ยจะเป็น Gutenberg นะครับ ซึ่งอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรา back กลับมาครับ เสร็จแล้วไปที่ plugin กด add new plugin นะครับ ให้เราไปใช้ Classic Editor นี่ครับตัวนี้ครับ กด install ได้เลย เมื่อ install เสร็จแล้วนะครับ ให้เรา activate พอ activate เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากลับไปที่เพจอีกครั้งครับ แล้วก็ add new page คราวนี้ก็จะเป็นแบบคลาสสิกครับ ก็จะง่ายขึ้น เราก็อาจจะพิมพ์หน้าแรกลงไปครับ home นะครับ home เสร็จแล้วตรง template ตรงนี้ครับ ให้เลือกเป็นแบบ Elementor Canvas แล้วก็ทำงานกดคำว่า publish ตอนนี้นะครับเราจะมีหน้าเพจนะครับ เรากดไปที่เพจครับ จะมีหน้าที่ชื่อว่า Home ขึ้นมาครับ เป็นหน้าเพจ คราวนี้เราต้องการให้หน้า Home เนี่ยเป็นหน้าแรก ตอนเนี้ยหน้าแรกเนี่ยมันเป็นแบบ Simple Page นะครับ หรือว่าหน้าแรกเนี่ยเป็นแบบเพจที่เขาตั้งขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตั้งหน้า Home Page เป็นหน้า Home ที่เราเพิ่งสร้างมาใหม่นะครับ วิธีการเซตทำแบบนี้ครับ ไปที่คำว่า Setting นะครับ แล้วก็เลือกเมนูที่ชื่อว่า Leading พอเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเลือกปุ่ม Radio ครับ Static Page Home Page ครับ เลือกหน้าครับก็คือ Home ให้เรากด Save Change พอเรากด Save Change แล้วเนี่ย ไปที่หน้าแรกครับ หน้าบ้าน ตอนนี้เว็บเราจะขาวสะอาดเลยครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ว่างเปล่า เพราะว่าหน้า Home เราไม่มีอะไรเลย คราวนี้เรามาที่เพจครับ แล้วก็มาที่หน้า Home จะสังเกตว่าหน้า Home เนี่ยกลายเป็น front page แล้วครับ ก็คือหน้าแรก เข้าไปที่ Home ครับ เสร็จแล้วจะเจอคำว่า Edit with Elementor นะครับ ให้เราไปที่หน้าบ้านครับ สังเกตว่าหน้าบ้านเนี่ยจะมีคำว่า Edit Page ครับ กลับไปที่หลังบ้านอีกครั้งหนึ่งครับ กดคำว่า Edit with Elementor เสร็จแล้วให้เรากดสีตรงนี้ครับ ถ้าเรามองไม่เห็นนะครับ ให้เราย่อ ย่อเปอร์เซ็นต์ของเบราว์เซอร์ครับ ให้เล็กลงครับ จะเจอคำว่า continue ครับ กด continue สังเกตที่หน้าบ้านครับ กด refresh หนึ่งครั้ง เราจะเจอคำว่า edit with Elementor ต่อไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องเข้าที่หลังบ้านก็ได้ครับ ถ้าหลังบ้านถูกล็อกอินไว้แล้วเนี่ย เราสามารถมาแก้ไขหน้าบ้านได้โดยการกดคำว่า edit edit with Elementor นะครับ โอเค ให้เรากลับมาที่หลังบ้านอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้เราจะใส่ข้อมูลเว็บ อย่างแรกเลยครับ ให้เราไปที่โฟลเดอร์ อ่า โฟลเดอร์ที่เราเตรียมรูปไว้ครับ อ่า สองรูปนี้เป็นแบนเนอร์นะครับ เป็นแบนเนอร์ เราจะย่อนะครับรอไว้ครับ เพื่อเอาแบนเนอร์เนี่ยมาใส่ตรงนี้ครับ ถ้าเรากดบวกครับ ก็ add new container ให้เลือกแบบ flex box เราเลือกแบบ อ่า direction แบบ column นะครับ ตรงนี้ครับก็จะไปที่ edit container นะครับ ก็จะมีเครื่องมือของ container ที่เราสร้างมานะครับ ให้เราไปที่คำว่า content content width นะครับ ไปที่ full width นะครับ พอเลือก full width เนี่ยมันจะเต็มหน้าจอนะครับ ต่อไปไปที่คำว่า style แล้วก็ตัว background background type นะครับ ให้เราเลือกไปที่ slide show กด add image ครับ ให้เราเอารูปที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับ รูปที่เราเตรียมไว้เนี่ย ลากวางไปเลยนะครับ แล้วกด add new ไม่ใช่ add new นะครับ ให้เรากดคำว่า create a new gallery นะครับ กด insert gallery คราวนี้เราจะได้ภาพสไลด์นะครับ แต่มันจะสัดส่วนยังไม่ได้นะครับ ให้เราไปที่คำว่า layout ไปที่คำว่า min height ครับ เราก็ปรับ min height นะครับ ว่าเราต้องการสัดส่วนขนาดไหนนะครับแล้วแต่เราจะตั้งขึ้นมา ต่อมาเนี่ยเรากลับมาที่คำว่าสไตล์ครับ ตรงสไตล์เนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ ว่าจะให้มันเป็นแบบสไลด์หรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นแบบ fade ค่อยๆเปลี่ยนหรือแบบสไลด์นะครับ อันนี้แล้วแต่เราต้องการนะครับ ตัวนี้การเป็นการปรับวินาทีนะครับ อ่า วินาทีในการเปลี่ยนสไลด์ก็ ห้า วินาทีครับ ก็เป็น ห้าพัน อ่า ห้าพัน millisecond นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นความเร็วในการเปลี่ยนฉากนะครับ ตรงนี้ก็คือ background background size นะครับ แล้วก็ background position นะครับ เช่น top center รูปภาพก็จะเป็น top แบบ center นะครับ หรือว่า bottom center อย่างนี้ครับ โอเค แต่เราก็ตั้ง default ไว้ โอเคนะครับ ต่อมาเนี่ยไปที่คำว่า advanced ครับ พอไปที่คำว่า advanced แล้วเนี่ยจะเจอคำว่า motion effect นะครับ จะเจอ entrance animation ให้เลือกเลือกลองเลือกแบบ fade in ดูครับ จะสังเกตว่าเว็บเนี่ย ตัวแบนเนอร์เนี่ยค่อยๆโผล่ขึ้นมานะครับ ช้าๆนะครับ หรือว่า fade in down นะครับ ค่อยๆไหลลงมาจากข้างบน ก็จะเป็นการลูกเล่นนะครับ ที่เว็บสมัยใหม่เนี่ยเขาชอบใช้กันนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดอัปเดตครับ ลองไปที่ตัวหน้าบ้านครับ แล้วลอง refresh หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ เราจะได้ภาพแบบสไลด์ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะใส่บ้านพักลงไปครับ ให้เรากด add new container ครับ Flexbox ครับ แล้วเราเลือกแบบสองคอลัมน์ก็ได้นะครับ อ่า แต่เราจะทำการเพิ่มบ้านไปสามหลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค ไม่มีปัญหาครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ ตรงขวามุมบนนะครับ ที่เป็นเก้าจุดตรงนี้ จะเป็น tool เครื่องมือครับ จะมีคำว่า image ให้เราลาก image ลงมาครับ นะครับ เสร็จแล้วเรากดคำว่า choose image กดคำว่า upload file ครับ คราวนี้เราไปโฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้ครับ ก็คือรูปบ้าน เราลากมาวางเลย แล้วกด select ครับ เราก็ได้รูปบ้านหนึ่งหลัง คราวนี้เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ไปที่ tool image ลากวางนะครับ choose image upload file นะครับ เราก็ทำการเอารูปบ้านลากเข้ามา กด select ครับ จะได้บ้านสองหลังแล้วนะครับ แต่เราต้องการหลังที่สามครับ ทำยังไงครับ ให้เรากดคลิกขวานะครับ ตรง edit container อันไหนก็ได้สักสักอันหนึ่งครับ แล้วกดคำว่า duplicate มันจะเป็นการทำซ้ำนะครับ แล้วก็ไปรูปดินสอตรงนี้ครับ ก็ไปเปลี่ยนรูปภาพ image นะครับ กด choose image อัปโหลดไฟล์ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปบ้านนะครับ กดอัปเดตครับ กด refresh ครับ เห็นไหมครับ ก็จะรูปบ้านแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อมานะครับ ไปที่ Tool นะครับ เราต้องการใส่รายละเอียดที่ใต้รูปภาพนะครับ ให้เราไปที่ Text Editor นะครับ ลากมาวางไว้ที่ใต้รูปภาพ เห็นใช่ไหมครับว่าพอลากแล้วจะมีสีชมพูนะครับ อยู่ที่ใต้รูปภาพครับ แล้วก็วางเลย ทำแบบนี้ครับ ทุกอันครับ สามอัน แล้วกดอัปเดตครับ คราวนี้เราไปที่หน้าบ้านครับ กด refresh สักหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับว่าก็จะมีข้อความนะครับ ข้อความตรงใต้รูปภาพอธิบาย ต่อมาครับ ให้เราคลิกไปที่คอนเทนเนอร์ของบ้านสามหลังครับ นี่ตรงจุดตรงนี้คอนเทนเนอร์ของบ้านสามหลัง กด Advanced ครับ แล้วเลือก Motion Effect Entire Animation นะครับ เลือกแบบ Fade In กดอัปเดตครับ คราวนี้เว็บเราก็จะค่อยๆโผล่มาแวบ อ่า อย่างนี้ครับ ค่อยๆแวบมา โอเคครับ ต่อมาเนี่ย เราไม่ได้มีแค่บ้านพักอย่างเดียว เรามีห้องประชุมด้วย ให้เรากดคลิกขวาครับ ที่คอนเทนเนอร์ทั้งสามอัน เพราะเรามีห้องประชุมสามอันเหมือนกันนะครับ เราก็ไม่อยากทำใหม่ เสียเวลาครับ กดคลิกขวาเลยครับ เราเลือก Duplicate ครับ อ่า ก็จะได้สามอันมาเหมือนกันแบบนี้ พอเราได้สามอันแบบนี้แล้วเนี่ย ให้เรากดที่ดินสอทีละรูปเลยครับ Choose Image ครับ เปลี่ยนรูปนะครับ ก็คือเปลี่ยนรูปจากที่เป็นบ้านพักเนี่ยให้เป็นห้องประชุมนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนให้ครบนะครับ ทั้งสามอันให้เป็นห้องประชุม เราต้องพยายามหารูปที่ไซส์เท่าๆกันครับ ถ้าไซส์ไม่เท่ากันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ห้องขนาดจะไม่เท่ากันนะครับ กดอัปเดต กด refresh ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้บ้านพักสามอัน แล้วก็ห้องประชุมสามอัน อ่า คราวนี้ก็เริ่มเว็บเนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ห้องพักกับห้องประชุมเรียบร้อยนะครับ ข้างล่างเนี่ยเราก็อาจจะทำเพิ่มต่อครับ อ่า อาจจะทำเป็น YouTube นะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเป็นบล็อกสองบล็อกรอไว้ก่อน แล้วเราก็ไปที่ YouTube นะครับ เอามาวาง เสร็จแล้วเราไปเอาลิงก์ YouTube มาแปะนะครับ มาวางไว้ตรงลิงก์นี้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาใส่นะครับ ตอนนี้ผมได้ลิงก์แรกแล้ว ก็เอาลิงก์ YouTube มาแปะ อ่า เห็นไหมขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมจะแปะครบสาม สามคลิปนะครับ เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราลงไปสองคลิปแล้ว คลิปที่สามเรากด Duplicate หรือว่ากด Add New Container ก็ได้ครับ จะขึ้นที่สามโอเคครับ ตอนนี้เราก็มีคลิป YouTube นะครับ ใส่ด้านล่างนะครับไปที่หน้าบ้านดูซะหน่อย นี่ครับ มีคลิป YouTube แล้วนะครับ มีแบนเนอร์ มีห้องพักให้ดู มีห้องประชุมให้ดู มีคลิป YouTube ต่อมานะครับ เราจะใส่ Google Map นะครับ ก็กดบวก กด Flexbox นะครับ แล้วเลือกอันแรกก็ได้ครับ Direction อ่า Column ไปที่ Tool ครับ เลือก อ่า Google Map นะครับ ตัวนี้ Google Map ระหว่าง อ่า จะได้ Google Map มานะครับ ตรง Google Map เนี่ย ตรงนี้เราก็อาจจะใส่ปักหมุดไปเลยก็ได้ครับ บ้านพัก หรือเรามีชื่ออะไรที่ตรงอยู่แล้วเนี่ย ก็ปักไปได้เลยนะครับสมมติว่าเกาะเสม็ดก็ได้ครับ เกาะเสม็ดจะขึ้นมาให้อย่างนี้ครับ หรือว่าจะเป็นชื่อสถานที่เลยก็ได้นะครับ โลตัสนะครับ มากดอัปเดตไป พอไปที่หน้าบ้านเนี่ย ก็จะมี Google Map โผล่ออกมา นี่เรียบร้อยครับ สุดท้ายข้างล่างเนี่ย เราอาจจะทำเป็น footer นะครับ ผมทำเป็นง่ายๆแล้วกันนะครับ อ่า ตรงนี้ผมเลือกเป็นแบบ อ่า full width แล้วกัน แล้วตรงสไตล์เนี่ย เลือกเป็น Color Classic นะครับ ทำแบบเร็วๆนะ ไม่ต้องเอาอะไรมาก ก็ไปที่ Tool ครับ แล้วก็ไปที่ Text Editor ก็ได้ แล้วมาวาง เสร็จแล้วเนี่ย พอเลือก Text Editor แล้วเนี่ย ไปที่สไตล์ครับ กดเป็น Center ให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็เปลี่ยน Text Color เนี่ยให้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็กดตรงเนี้ยไปที่ Content นะครับ ไปที่ Text นะครับ ให้เราพิมพ์ไปที่ Text เช่น เอ่อ บ้าน บ้านวิลล่าเฮาส์นะครับ Full Option นะครับ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นบรรทัดใหม่ครับ เช่น Open แต่คราวนี้มันไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ให้ครับ ให้เราพิมพ์โค้ดลงไปครับ มากกว่าน้อยกว่านะครับ เป็นแท็กเปิดแท็กปิดนะครับ แล้วก็ บี อาร์ จะเป็นการขึ้นบรรทัดใหม่ครับ อย่างเช่นพิมพ์ไป Open ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ บี อาร์ ก็เป็นโค้ด อ่า สิบ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ พี เอ็ม อะไรก็ว่าไปครับ แล้วก็ tel โทรครับ เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ เราเราใส่โลโก้ด้วย อ่า ไปที่ Image ครับ เอา Image มาวางไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ Choose Image ครับ เลือกอัปโหลดไฟล์ คราวนี้ให้เราไปที่โลโก้ครับ ลากโลโก้วาง กด select ครับ จะได้โลโก้ที่ใหญ่มากครับ แล้วก็เลือกให้มันเป็นไซส์ ร้อยห้าสิบคูณร้อยห้าสิบ ก็ได้นะครับ กดอัปเดต แล้วกด refresh ดูครับ เราจะได้ footer มานะครับ ได้เว็บมาแล้วหนึ่งเว็บ อ่า เดี๋ยวผมเสริมนิดนึงนะ พอทำเราทำเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากจะกลับมาทำต่อเนี่ย สมมติว่าเราปิดไปหมดแล้ว ถ้าเราอยากกลับมาทำต่อนะครับ เรากด เข้าที่หน้าเว็บแล้ว กลับมาทำต่อ ก็กดที่ Edit with Elementor เลยก็ได้ เราให้กด Ctrl ค้างไว้ แล้วกดคลิกซ้ายครับ มันจะขึ้นแท็บใหม่นะครับ ก็จะเป็นการทำต่อจากเดิมนะครับ บางทีเรายังทำไม่เสร็จหรอกครับ เราก็มาทำต่อ หรือว่าทำเสร็จแล้วแหละมาแก้ไขนะอ่า แล้วเราจะเพิ่มไปนิดนึงครับ มาที่หน้าบ้านนะครับ ถ้าเราล็อกอินหลังบ้านไว้เนี่ย มันจะขึ้นแถบเมนูนะครับ ถ้าล็อกอินหลังบ้านไม่ได้ล็อกอินไว้เนี่ย แถบเมนูจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรามาดูตรง favicon นะครับ ก็คือตัวโลโก้ตรง title ตรงเนี้ย มันเป็นรูปของ แซม นะครับ หรือว่าถ้าเราไปลงบนเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันจะไม่มีโลโก้นะให้เรามาทำตรงนี้ครับ ไปที่ Customize นะครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วกดคลิกซ้าย ก็จะขึ้น Customize ขึ้นมา คราวนี้ก็ไปที่ identity นะครับ site identity มันจะมีคำว่า site icon นะครับ ให้เรากด select site icon ให้เราใช้โลโก้อันนี้ก็ได้ ที่เราอัพไปแล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้อัพก็อัพขึ้นมาใหม่ก็ได้ ไปที่อัปโหลดไฟล์ แต่เราใช้โลโก้นี้แหละ กด select กด publish เห็นไหมครับว่าเว็บไซต์เราก็จะมีโลโก้ขึ้นมา แบบนี้นะครับ โอเคครับ นี่ก็จบขั้นตอนเวิร์กช็อปหนึ่งนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือทำเว็บหน้าเดียวแบบนี่ครับ ใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ในการทำ เห็นไหมครับว่าทำเว็บไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวครับ ก็ต้องใช้การฝึกฝนนะครับ ก็ขอจบเวิร์กช็อปหนึ่งเพียงเท่านี้ครับ